ผมอิดจากช่อง PHAKPHOOMTODAYch นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าวัดตะกวนนะครับ ก็จะไปหาอาหารซีฟู้ดกินกันนะ กับครอบครัววันนี้เป็นวันที่หนึ่งพฤษภาบอกเลยอากาศโคตรร้อน แล้วก็ตอนแรกก็ว่าจะพาไปไปกินอาหารซีฟู้ดที่ร้านบารมีหอย แต่แม่งคนโคตรเยอะบอกไว้เลย ก็ถ้าเป็นวันหยุดอย่างนี้ก็กระจายที่กินกันบ้างนะครับโอ้โห อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านณัชชาซีฟู้ดกันครับ ซึ่งก็อยู่ในชุมชนตะกวนนี่แหละ เป็นร้านซีฟู้ดแบบบ้านๆนะครับ
ก็ร้านณัชชาซีฟู้ดนะครับ ถ้าเลยวัดตะกวนไปก็จะเจอสามแยกตะกวนให้เลี้ยวขวานะครับเลาะมาตามหาด ซึ่งหาดตะกวนเนี่ยก็จะอยู่ติดกับนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะ เป็นร้านอาหารซีฟู้ดแบบนี้เลยนะครับ เป็นเหมือนเพิงหมาแหงนที่เห็นเก่าๆอย่างนี้ครับ ก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ไม่หยุดหย่อนเลยนะครับ แต่ร้านเขาหยุดทุกวันจันทร์ก็มาให้ตรงวันนะก็อาจจะเขียนตัวจันใหญ่ไปหน่อยนะครับ ที่ป้ายลืมคำนวณว่าต้องมีทอทหารกับรอเรือการันนะนะ ก็ที่ร้านมีทั้งหอยแครงหอยแมงภู่ปลาหมึก แล้วก็กุ้งทะเลสดๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ร้านนี้ผมก็มากินบ่อยนะ บอกเลยว่าก็อร่อยดีครับ แต่ชื่อป้ายร้านกับชื่อเมนูอาจจะไม่ตรงกันเท่าไหร่นะ
อันนี้ครับเมนูของณัชชา ซีฟู้ดนะ ก็เปิดตั้งแต่แปดโมงถึงสองทุ่ม ลองสั่งสั่งดูแล้วกัน ชอบอะไรก็สั่งไป อืม
ตำปูปลาร้าเอามา
อืม มีตำปูปลาร้าด้วย
ก็นี่ไงแม่ใส่ไปแล้วเอาอะไรอีก
อืม อะไรอะต้มยำมะหรือผัดชา โอ้เยอะแยะเลย
มียำลูกเอายำไหม
เออ
ยำวุ้นเส้นเนาะ
เออยำเส้นมาก็ได้
แม่สั่งปลากระพงไปแล้วนะหนึ่งก็มีต้มยำ เอาต้มไหม หรือจะเอาเท่านี้ก่อนกินอะไร
เอาเท่านี้ก่อนก็ได้มั้งเดี๋ยวกินไม่หมด
เดี๋ยวค่อยเพิ่มเอา
อ่าที่เราสั่งก็มีต้มตำปูปลาร้าหนึ่งนะข้าวผัดปูจานใหญ่ปลากระพงทอดราดน้ำปลาหนึ่งยำวุ้นเส้นทะเลหนึ่งแล้วก็ข้าวเปล่าอีกหนึ่งจาน ส่วนเครื่องดื่มก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับแต่ผมเตรียมมาเอง
ไป
อืม มาแล้วครับปลากระพงทอดน้ำปลา ก็ส้มตำ อันนี้ยำนะครับยำรวมมิตร แล้วก็ข้าวผัดจานใหญ่สั่งกินกันแค่นี้แหละเออ แล้วบอกไปก่อนนะครับกินไปร้อนไปนะครับช่วงนี้อากาศร้อนถ้ามาร้านนี้ต้องพกพัดลมมาด้วยนะเขาไม่มีพัดลมให้นะครับ ดูเสียงปลากระพงเลยยังกรอบ <laughs> นี่พุงมันหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมลองอชิมปลากระพงก่อนแล้วกันแต่เมื่อกี้ตักมากรอบๆนะกรอบเลยล่ะ อืม กรอบจริงเลย อ๋อใช้ได้ใช้ได้ อืมไม่เค็มมาก ลองยำดีกว่า กุ้ง อืม ลองชิมดู งับ เป็นไง ใช้ได้ไหม
ได้อยู่
ใช้ได้เดี๋ยวผมลอง ส้มตำปูปลาร้า ส้มตำปูปลาร้านี่ปูม้านะครับ ปูทะเล อืมอร่อยดีแฮะใช้ได้ ข้าวผัดปูนะครับ มีขาขาปูด้วยกันเชียงปูเนี่ยโอ้โหเลย ข้าวผัด อืมอร่อยดีผัดแห้งๆ อืม
ก็ร้านณัชชาเป็นร้านของขาประจำที่รู้จักกันดีในย่านนี้นะครับ แต่ถ้าใครเป็นขาจรและได้ลองมาแวะชิมดูนะครับ ก็จะติดใจในรสชาติเหมือนผมเนี่ยครับตอนแรกๆ
โอเคก็กินกันเสร็จแล้วนะครับทั้งหมดก็แปดร้อยสิบบาทนะก็รสชาติเป็นไงบ้าง
แปดร้อย
อืม
อร่อย อืม
ก็ถือว่าใช้ได้ครับแต่ว่ายำเขาหวานหวานไปหวานไปหน่อย
ใช้ได้ใช้ได้ อืมหวาน
เป็นร้านแบบชุมชนบ้านๆนะอยู่ในชุมชนตะกวนนะข้างหลังก็เป็นโรงงานนะนู่น คันนี้ก็สวยไหม
หมายถึงใครสวย
สวยไหมวิวทะเลครับ
อ๋อนึกว่าเมียสวยไหม
ไปดีกว่าไปหาไอติมกินกันดีกว่า มีข้าวแล้วก็ต้องมีหวานนะครับ อืม ตอนแรกเราจะไปกินไอติมกันนะที่เซเว่นเส้นแต่ ไม่ไหวมันไกลเกินก็แถวบ้านนี่แหละชาฟอง
และนี่ก็เป็นร้านน้ำชาประจำตัวลูกผมเลยนะครับ ชื่อว่าชาฟองสาขาใกล้ๆกับบิ๊กซีมินินะ แถวคลองน้ำหู ก็แวะมาชิมได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แผนที่ทั้งสองที่แหละ ทั้งร้านนัชชาแล้วก็ร้านชาฟองนะ ก็แวะไปชิมได้ครับ บอกเลยนะครับว่าสองร้านนี้เด็ดดวงแน่นอนครับ
เจอกันใหม่นะครับกับ อี พี ต่อไปนะครับ โค-ตะ-ระเยอะ โค-ตะ-ระเยอะ โค-ตะ-ระอร่อยเออประมาณนั้นไปครับผมอิดจากช่อง PHAKPHOOMTODAYch นั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับบายอ๋อ
บ๊ายบาย
นะครับเนี่ยกระชาฟองครับ ดูก่อนนะ อร่อย อร่อยครับ